เราอยู่ในโลกนี้ใจของเราชอบอะไรบ้างชอบไม่ชอบหลายอย่างบ้าง แต่เราจะเอาชอบไม่ชอบเป็นเกณฑ์ก็ไม่ได้ พระเจ้าเคยบอกว่าการวัดปัญญาของคนเรา วัดด้วยเนี่ย สิ่งที่เราชอบทำแต่จะให้ผลเป็นทุกข์ เรารู้จักห้ามใจ ไม่ทำ สิ่งที่เราไม่ชอบทำแต่ว่าจะให้ผลเป็นความสุข แล้วก็ปลุกใจของเราให้ยินดีที่จะทำนี่แหละวัดปัญญาก็วัดกันตรงนี้ ไม่ได้วัดด้วยอนิจจาหรือ สุญญตาอะไรเหล่านั้น บางทีคนที่มีความรู้สูงๆยัง สอบตกเรื่องนี้ เพราะเขาเอาจะชอบไม่ชอบเป็นใหญ่ ต้องเอาผลของการกระทำเป็นใหญ่ ที่เราเล็งเห็นว่าเราทำอันนี้ลงไปผลจะเป็นยังไงบ้าง ต้องคิดอยู่เสมอ ถ้าคิดนี้ได้แล้วก็เป็นผู้ เจริญภาวนาตลอดเวลาคำว่าภาวนาที่ว่าแปลว่าเจริญนั้นไม่ได้หมายความว่านั่งหลับตาแต่หมายความว่าเจริญคุณธรรมในจิตใจ เราเจริญสติเจริญปัญญา ที่ไหนก็เป็นการภาวนาเท่านั้น แต่ปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ก็ยิ่งมีประโยชน์มากเข้าคือปัญญาที่ได้มาจากที่ได้ยินได้ฟังและปัญญาที่ได้จากการคิด ก็ส่วนหนึ่งมันก็ช่วยเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ลงมือทำให้มันเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราปัญญาเหล่านั้นเป็นโมฆะ ก็ไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าปัญญาของเราพื้นๆของเรา เราเห็นอะไรที่เป็นอกุศลแล้วก็ละได้ที่เป็นกุศลแล้วก็ทำได้ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ บางคนก็มองข้ามไปแต่เรารู้อยู่ในใจนี่แหละตัวปัญญา ที่จะเอาตัวของเรารอดได้ และเป็นไปเพื่อความสุขทั้งเราด้วยและคนที่อยู่รอบเราด้วย จึงควรสำเนียกอยู่ตลอดเวลา